โฟร์ท ณัฐวรรธน์อวยพรวันเกิดเจมีไนน์ดีต่อตา ฟินต่อใจ เรียกว่าเป็นคู่จิ้นสายวายที่ฮอตจนไม่มีคำบรรยายเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเจมีไนน์ นรวิชญ์กับหนุ่มโฟร์ท ณัฐวรรธน์ที่ออกงานคู่เมื่อไหร่เสียงกรี๊ดตามเป็นเงา ห้างแตกเบรกระเบิดตลอด ล่าสุดคล้ายวันเกิดหนุ่มเจมีไนน์อายุครบรอบ สิบเก้า ปี ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างรวมพลังอวยพรวันเกิดจนทำให้แฮชแท็กพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทันที ล่าสุดคู่จิ้นอย่างโฟร์ทได้ออกมาโพสต์ภาพเดี่ยวเจมีไนน์โพสท่าชูสองนิ้วพร้อมแคปชั่นสั้นๆน่ารักว่า Happy Birthday รัก ไม่คิดจะลืมตาให้เลยสักรูป ทางด้านเจมีไนน์ก็เข้ามาตอบกลับว่า Thank you brother พร้อมแปะอีโมจิหัวใจสีแดงอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่ต่างเห็นโมเมนต์นี้ยิ้มตามกันไม่หุบเลยทีเดียวค่ะ